ทางอบต.ได้แยกโครงการที่ท่านได้รับรายงานมาจากหมู่บ้าน ทั้ง ราชการมาช่วยได้ไหมขอเครื่องจักรกลนั้นผมยก ของก็ประมาณในบางโครงการ แม้บางเรา แต่มันยังมีช่องทางยังมีวิธีการที่จะได้ซึ่งท่านต้องไปปรึกษาแต่ กำนันอบต.วันนี้ ท่านต้อง จำนวนน้ำฝนและน้ำท่าเท่าไหร่ ท่านต้อง ที่ตรงกลุ่มบาง ซึ่งจ่ายน้ำนะครับและฝากอบต.ว่า ความเหมาะสมความเป็นไป ผมขอศึกษาความเป็นไปได้ความเหมาะสมว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ขอให้อบต.ประสานโดยใกล้ชิดเดี๋ยวอบต.นำเสนอจะมีกี่โครงการก็แล้วแต่ หลังจากนั้นครับ ถ้าทางส่วนราชการเห็นว่ามีความเหมาะสมร่วมกันออกแบบแล้วค่อยหาช่องทางใน
จะได้ใช้น้ำ ผมว่าน่าจะเป็นประตูแหวกประตูน้ำ ที่มานะครับ นะเนี่ยต้องขุดร่องแล้วมีประตูน้ำ อาศัยหน่วยงานที่พอจะออกแบบพอจะสร้างเป็นฝาย น้ำของเราของตำบลนาขาได้ให้ได้ในคลองน้ำขาวครับ นี่จุดที่สาม ที่เราต้อง
ถ้าเกิดดูตามรูปลำรางสาธารณะที่มีการออกโฉนดไว้แล้วเนี่ยอายุยืนข้าวจะไว้ด้านตะวันตกเนี่ยเวลาน้ำล้นจากตลิ่งเนี่ยไม่สามารถจะมีน้ำเข้าบล็อกตรงนี้ได้นะครับตรงนี้คือตามจิตของเขาครับแล้วก็ บางครั้งการขับไล่เรื่องของการให้ละเมิดการปฏิบัติพรบทางหลวงเนี่ย ค่อนข้างยาก
ครับถ้าไม่เพียงพอน้ำก็ท่วมอยู่แบบนี้ครับสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้อง เพราะอย่างไรครับเราทุเรียนแผงทุเรียนเวลาจะทำทางเชื่อมสายสี่หนึ่งของแขวงการทางเนี่ยเขาต้องไปขออนุญาตจากแขวงการทางก่อน ให้ท่านมาตรวจสอบว่าสมมติว่ามงกุฎพุกของผมเนี่ยเคยมงกุฎพุกตรงนั้นนะครับน้ำจะมาดันอยู่ตรงนั้นไปไม่ ฝั่งตะวันออกนะ แผง ผานนท์เนี่ย ผมไปตรวจสอบช่วงนั้นผมว่าคุณวางแถวเรือไม่ได้พี่น้องก็เดือดร้อนเวลาน้ำบ่าไอ้น้ำลอดท่อจากถนนใหญ่เลย น้ำมันไม่มีทางไป
ช่วยทางหลวงได้ท้องถิ่นเราก็ต้องบังคับผู้ประกอบการได้ครับ เชิญครับ
ก็มีทั้งที่เป็น คนที่มีรายได้ระดับปานกลางและระดับต่ำนะครับก็ คนมีรายได้ระดับต่ำเนี่ยก็ขอเชื่อมทางเนี่ยก็ขอว่า เชื่อมขนาดนั้นนะครับวันหนึ่งพอเราเกิดการเติบโตมากขึ้นนะครับมีการขายที่ดินให้กับนายทุนมากขึ้นนะครับเราเปลี่ยนมือแต่เจ้าที่ยังเป็นเจ้าที่เป็นรายเล็กอยู่เนี่ยเขายังเชื่อมได้แค่ท่อ1 เมตรเพราะกำลังเขาไม่ไหวจริงนะครับก็พอเจ้าใหญ่เนี่ยเราบอกว่าให้เชื่อมเป็นท่อ สองแถวนะครับก็จะมีการต่อรองกันมากขึ้นว่าไอ้ทำไมเจ้ารายเล็กเนี่ยก็คือเขาเชื่อมอะไรแค่1 เมตรทำไมของเขาต้องเป็น2 เมตรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนไม่ค่อยยอมรับเรื่องของ ความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับกับชุมชนนะครับแต่ณวันนี้แขวงนี้ก็มองแนวทางว่าสุดท้ายอย่างที่เรียนนายกเลยว่าเราต้องปรับไปพร้อมกันนะครับปรับไปในทางเดียวกันเลยทุกจุดตั้งแต่เหนือน้ำไปท้ายน้ำเราจะต้องขุดสองข้างทางเนี่ยแต่ว่าการขุดสองข้างทางเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่าในอนาคตเขตทางเนี่ยก็ต้องขยายเป็น6ช่องจราจร8ช่องจราจรอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าณวันนี้ถ้าเกิดเราสามารถ ลากไอ้ลำรางสาธารณะได้เนี่ยมันจะดีกว่ากับการที่เรามาขออาศัยสองข้างทางเนี่ยเพื่อระบายน้ำไปลงลำคลองนะครับซึ่งจุดนี้มันเป็นปัญหาว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าผมเปิดเป็นคลองไว้ก่อน
จะรับผิดชอบมีช่องทางการเสนองบประมาณอย่างไร ทั้งหมดนี้ท่านอบต.ต้องขีดระยะเวลาว่าท่านใช้เวลาเท่าไหร่มิฉะนั้นก็จะเลื่อนช้าไปเรื่อยซึ่งมันจะชนกับการประชุมที่ท่านจะกำหนดว่าการประชุมครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่ผมก็ขออนุญาตนำเรียนแค่นี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินทางต่อเลยครับขอบพระคุณครับ
ตรงนี้ผมว่าจะเป็นแหล่งที่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับ ขุดลอกแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะเพื่อเก็บกักน้ำมาใช้ในฤดูแล้งการเก็บน้ำไม่เพียงพอก่อน นะการขุดลอกไว้น้ำขาวนะครับไม่ใช่ขุดเฉยๆนะมันขุดเฉยๆไม่ได้ต้องทำแบบกันอดีตนะครับอดีตที่ท่านทำของหมู่แปดนะครับ ต้องทำฝายเก็บน้ำไว้เป็นช่วงระยะระยะระยะ นะครับตั้งแต่รู้ตั้งแต่ หมู่ 10นะครับหมู่10ตำบลนาขาแล้วก็หมู่11ตำบลตะโก นะครับแล้วก็มา หมู่12ของนาขาแล้วก็หมู่7ของตะโก แล้วก็หมู่12ของนาขาแล้วก็ของหมู่1ตะโกแล้วไปหมู่9หมู่9นาขาแล้วก็ของหมู่12ตะโกหมู่6ด้วยนะครับตรงนี้ต้องสร้างฝายเก็บชะลอน้ำไว้เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นระยะ200-300 เมตรหนึ่งตัว นะเมื่อเราขุดร่องน้ำขาวไปแล้วนะครับระบบที่เราเก็บกักไว้ในที่900นี้900ไร่นี่ครับนะอนาคตเหมือนท่านรองว่า มันยากนะเรื่องน้ำนะครับมันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ สัตว์และก็มนุษย์เนี่ยครับ ถ้าน้ำไม่เพียงพอ คุณภาพชีวิตจะย่ำแย่นะครับย่ำแย่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะสถานการณ์ เวลานี้โลกร้อนโลกร้อนทั่วโลกนะครับมันเกิดปัญหาวิกฤต เหมือนปีนี้เราคาดว่าจะไม่มีแล้วแต่ว่ามามีอีกแล้วช่วงระยะเดือนที่ผ่านมานี่ครับความร้อนร้อนมากพอร้อนมากนี่น้ำจะระเหยเร็วขึ้นเร็วขึ้น นะไม่ว่าทีนี้น้ำก็มันก็แห้งอยู่คลองเดียวคลอง ที่กั้นน้ำเค็มตำบลนาขาลงไปบานน้ำจืดหมดนะครับ
ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและผู้เข้าร่วมประชุมสุรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจืด ปัญหาน้ำของตำบลนาขาในวันนี้ที่ได้มานำเสนอก็ผมเห็นด้วยเพราะว่าพื้นที่ของนาขากับบ้านจืดเนี่ยเป็นพื้นที่ติดต่อกันโดยเฉพาะหมู่1หมู่2หมู่3แล้วก็หมู่5นะครับในอดีตเนี่ย ทางตำบลบ้านจืดก็เคย ขายน้ำมาให้ทางตำบลนาขาใช้อยู่นะครับแต่มาณวันนี้เนี่ยน้ำของตำบลบ้านจืดก็มีผลกระทบเล็กน้อยเพราะว่าโดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยก็มีน้อยแล้วก็ในพื้นที่ตำบลบ้านจืดถึงแม้ว่าไม่มีลงทุเรียนแต่ว่า มีเกษตรกรที่สร้างสวนทุเรียนก็เยอะเพราะฉะนั้นก็โดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภคก็จะนำไปใช้ในภาคการเกษตรเป็นบางส่วนนะครับในส่วนของบางจุด ถ้าสร้างเขื่อนใหม่ขึ้นมาเนี่ยพื้นที่สร้างผมมีหมู่ที่5บ้านรวมวงนะครับแต่ต้องใช้งบประมาณเยอะ ซึ่งเกินกำลังจาก ท้องถิ่น นะครับถ้างั้นก็ช่วยกระซิบข้างหูผมสักนิดหนึ่งว่าท่านนายกทำวิธีการไหนบ้างทำหนังสือไปตรงนั้นไปหารือตรงนี้ ผมจะได้เดินต่อได้นะครับก็ฝากปัญหาไว้ตรงนี้นิดหนึ่งประโยชน์ได้นาขาโทษอยู่ที่บางจืดครับโดยเฉพาะเขื่อนตัวนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 25 เมษายนผมเรียนเชิญท่านผู้ว่าขอเป็นวันที่ 25 เมษายนประชุมที่นี่ ต่อแล้วก็ผมจะสรุปโครงการเหมือนที่ท่านอดีตรองผู้ว่าแนะนำไว้ว่าอบต.และอบต.จะทำอะไร นะครับ ทุกอย่างต้องทำให้ได้ถ้าเราไม่เริ่มงานก็ไม่เสร็จนะครับ
ปลายเดือนกุมภานะครับตรงนี้ จนถึงบัดนี้ซึ่งความร้อนอุณหภูมิเนี่ยมันสูงมาก โอกาสที่จะเกิดภัยแล้งเนี่ย ระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีพอสมควรนะครับตรงนี้ก็อยากที่ท่านนำเรียนหลายประเด็นจากสภาพแต่ละคลองของท่านนะครับตรงนี้ผมอยากจะฝากถึงท่านนายกและก็คณะกรรมการทุกท่านและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้ก็คือระยะเร่งด่วนตรงนี้ ผมอยากให้ท้องถิ่นกับคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยประเมินภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย1 เดือน นะครับเพราะว่าถ้ามันแล้งขึ้นมาแล้วเนี่ยระบบการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย มันจะเดินไปไม่ได้นะครับเพราะเรา จังหวัดชุมพรเนี่ยที่มันเดินไม่ได้ก็คือปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือแหล่งน้ำต้นทุน มันไม่มีเรามีแหล่งน้ำขนาดเล็กซึ่งเมื่อเกิดภัยแล้งแล้วเนี่ยมันจะไม่พอเพียง สำหรับ พี่น้องประชาชนของ อำเภอหรือจังหวัดนะครับตรงนี้เพราะว่าน้ำที่มีเนี่ยเหมือนเป็นการแบ่งปันกันนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากประเด็นแรกก็คือให้ทางท้องถิ่นร่วมกับคณะกรรมการประเมินความเสี่ยงของ ภัยแล้งแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล อย่างน้อยก่อนล่วงหน้า1 เดือน
หยิบยื่นให้กับอบตเอาไปจัดการนะคะก็อยากจะสนับสนุนให้อย่าท้อใจนะคะให้ทำนะคะแล้วก็มีอะไรก็เราก็มีนักวิชาการป่าไม้แล้วก็นักวิชาการสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราก็มีโยธาท่านโยธาที่จะเขียนแบบนะคะก็ให้รีบขับเคลื่อนนะคะทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะร่วมสนับสนุน ทั้งด้านวิชาการและกำลังความคิดและก็กำลังพลนะคะส่วน
ของชุมพรและในสภาเกษตรกรแห่งชาติมี100ท่านนะครับเราก็จะเป็นหน่วยที่จะขับเคลื่อนที่จะจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายให้กับทางรัฐบาลเพื่อกำหนดเป็นนโยบายลงมาดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทั้งประเทศนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยในส่วนของซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ได้ร่วมประชุมกับทางกเกษตรและสหกรณ์จังหวัดในเรื่องของ การคาดการณ์ว่า ถ้าไม่มีน้ำก็ตอนนี้น้ำส่วนใหญ่ก็ จะแห้งแล้วนะครับและในส่วนของ แม่น้ำทุกสายของชุมพรทางต้องขอขอบคุณทางชลประทานนะครับที่ได้มีการศึกษาสำรวจ แล้วเป็นส่วนใหญ่พร้อมที่จะ จัดทำเป็นโครงการเพราะในส่วนของที่ทางท่านอดีตท่านรองผู้ว่าท่านรองสมพรได้เสนอไว้ว่าทางอบต.จะต้องเป็นหน่วยที่ขับเคลื่อนและทำโครงการตรงนี้เนี่ย เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้เสนอไป ในส่วนของตอนนี้ปี68จบไปแล้ว
หลายท้องถิ่นหลายท้องที่ที่ของบประมาณไป ปี 66 67 เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้อนุมัติเพราะว่าตั้งแต่รัฐมนตรีท่านใหม่เข้ามา ท่านก็ยังไม่ได้พิจารณาโครงการที่เราเสนอไปแต่ว่า นโยบายของรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องภัยแล้งเรื่องการสูบน้ำเพื่อบรรเทาภัยแล้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการของสำนักงานส่งเสริม การรับพลังงานเนี่ย มุ่งเน้นไปที่เครื่องสูบน้ำระบบลากจูง สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ระบบลากจูงนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะมีการประชาสัมพันธ์เมื่อมีการเปิดรับสมัครใหม่เดี๋ยวจะแจ้งมายัง ให้ท้องถิ่นให้ก็คือให้ทางอบต.ให้เทศบาลเนี่ยเป็นคนยื่นขอ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
เล่าถึง วาระการประชุมวันนี้ครับเป็นยังไงมั่งครับ
วาระการประชุมวันนี้ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราชาวตำบลนาขาทั้งหมด นะครับชาวตำบลนาขาทั้ง13หมู่บ้าน
ครับ
เราคิดปัญหาเรื่องน้ำมาเป็นแบบอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับท่าน เราอยากให้คนในพื้นที่ออกมาบูรณาการทำงานเรื่องแหล่งน้ำ ที่สำคัญ
ครับ
นะครับเพราะว่าเกิดปัญหาเรื่องน้ำ เวลาหน้าฝนน่ะ น้ำ ไหลบ่าไหลบ่าน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้เก็บน้ำไว้ใช้เลยหน้าแล้งก็ปล่อยน้ำทิ้งน้ำหายไปทะเลหมดเลย ผมในนามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาขาเลย บูรณาการว่า
อืม
ถ้าเกิดแหล่งน้ำของเราที่มีอยู่คลองหลักเรามีอยู่2คลอง
อืม ครับ
นะมีคลองน้ำขาวแล้วก็คลองมอง
ครับ ครับ
นะ ผมมีหน้าน้ำเนี่ยไม่ได้เก็บน้ำไว้เลยนะเราบูรณาการว่าต่อไปเนี่ยเราจะขุดลอกแล้วก็สร้างเป็นฝายเป็นประตูน้ำเก็บเป็นระยะระยะ
ครับ อืม
เก็บน้ำไว้หมดทั้งสองคลองนะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในแปลงใหญ่ที่จะสร้าง
อืม อืม
อ่างเก็บน้ำบางสีทองเนื้อที่900กว่าไร่นะครับเราก็ต้องหาผู้รับผิดชอบหรือผู้ที่มีโครงการมีงบประมาณเยอะๆมากๆมาทำเช่นโครงการใหญ่ก็น่าให้ชลประทานโครงการเล็กให้โยธาธิการ
ครับ ครับ
แล้วก็ระดับอบต.ก็งานเล็กๆที่งบประมาณน้อยๆระดับ
ครับ
รองลงมาหลักๆก็ จังหวัด
ครับ
หรืออบจ.ชุมพร
อือฮึ
หรือว่างบประมาณของจังหวัด
ครับผมแล้ว
ที่จะได้ทำ
พื้นที่อ่างเก็บน้ำนี้กินเนื้อที่
เป็นเนื้อที่แหล่งเก็บน้ำเป็นธรรมชาติของธรรมชาติ
ครับ
ของสาธารณประโยชน์หมดเลยครับ
ในพื้นที่ไหนบ้างครับ
เป็นคลองครับ พื้นที่ ทั้ง13หมู่มีหมู่8คลองมองนะมีหมู่8หมู่11หมู่7หมู่6หมู่5 หมู่1ถึง5ถึงแหลมทรายนะ
อือฮึ ครับ อืม
ทุกหมู่ที่มีแหล่งน้ำมี ลำคลอง2คลองนี่ผ่านหมดเลยครับแต่น้ำไม่ได้เก็บเลยโดยเฉพาะหมู่ 10หมู่10บ้านในเหมืองบ้านในหูที่เขา
อืม ครับ ครับ ครับ
เป็นสถานที่ชนไม่ใช่ เป็นสถานที่สัมปทานบัตรสัมปทานเหมืองแร่
ครับ
4,000 ไร่
อืม
สัมปทานเหมืองแร่ 4,000 ไร่
อือฮึ
เดี๋ยวนี้กลายไปเป็น ที่เอกสารสิทธิ์หมด
ครับ
ทั้งที่มีแหล่งน้ำ
อืม
หลุมเหมือง
อืม
เยอะมากครับ
ครับผม
นะครับทีนี้เราต้องมาบูรณาการเอาน้ำที่เหลือเนี่ยน้ำที่เก็บได้มาใช้ทั่วถึงกัน
ครับ ครับ
นะ
แล้วแนวทางการประชุมในวันนี้เป็นยังไงครับ
เก็บแล้ว แนวท
มีส่วนที่ว่าจะได้สร้างไหมครับ
างการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราประชุมระดับตำบลครั้งที่สองคือครั้งนี้
ครับ
เราจะให้หน่วยงานข้าราชการ หน่วยงานระดับผอ.
ครับ
หัวหน้าศูนย์ในจังหวัดชุมพรทั้งหมด
ครับ
มาได้ทราบปัญหา
ครับ
ของท้องถิ่นของเราที่
ครับ
ท้องถิ่นของตำบลทั้ง 4ตำบล
ครับ ครับ
มาบูรณาการให้เขาทราบปัญหาทั้งหมด
อืมครับผม
เพื่อจะโดยตรงกับหน่วยการใดเขาจะได้ไป
อืม
ร่วมมาช่วยแก้ไขกับพวกเรา
ครับผม
นะครับ
คือ จุดมุ่งหวังของการดำเนินการนี้คือเพื่อ
เพื่อบูรณาการให้น้ำ ต่อไปต้องมีน้ำใช้ทุก
ครับ
ทั้งตำบลเก็บน้ำจืดเพราะว่าปัญหาน้ำของอำเภอหลังสวนทั้งอำเภอ
ครับผม ครับผม
ทั้งที่มีคลองมีแหล่งน้ำแต่ไม่ได้บูรณาการไม่ได้เก็บ
ครับ ครับแก้ไขภัยแล้งด้วยไหมครับ
เราต้อง ไม่ได้แก้ไขเลย นะแก้ไขแบบไม่ยั่งยืน
ครับ
ผมอยากให้แก้ไขแบบยั่งยืนโดยพี่หลักก็คือจังหวัด
อือฮึ
หน่วยงานในจังหวัดมีหมดเลย
ครับผม
นะเขาก็ไป
แก้ไขภัยแล้งด้วยไหมครับ
แก้ไขทั้งภัยแล้ง
อือฮึ
น้ำท่วม
อือฮึ
นะครับแล้วด้านล่างคือน้ำเค็ม
ครับ
ถ้าทำพวกโครงการพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับท่านทุกที่ แก้ปัญหาเรื่องน้ำได้หมดเลย
โอเค
และแบบยั่งยืน
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ